ชาวเวียดนามบอกว่าวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิงต่างก็พ่ายแพ้ให้กับประเทศไทยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าไม่มีคุณสมบัติเพียงพอเทียบกับประเทศไทยได้ผู้เล่นไม่มีจิตวิญญาณในเกมและกลัวจนตัวสั่นเมื่อต้องพบกับทีมชาติไทยแล้วจะชนะพวกเขาได้อย่างไรพวกเขาคือช้างศึกตัวจริงพวกเขาตัวใหญ่และแข็งแกร่งลูกตบอันทรงพลังของพวกเขานั้นรวดเร็วมากจนเราไม่อาจตอบโต้ได้ติดตามเรื่องราวทั้งหมดทางช่องสมรภูมิคอมเมนต์ครับ คลิปนี้มาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับหลังจากที่วอลเลย์บอลชายทีมชาติเวียดนามแพ้ให้กับวอลเลย์บอลชายของทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ สนามที่สอง หลังจากที่สนามแรกนะครับเราคว้าแชมป์มาได้ซึ่งในรอบนี้ทีมชาติไทยของเราก็มุ่งมั่นที่จะรักษาตำแหน่งผู้นำในทัวร์นาเมนต์นี้โดยมีคู่แข่งสามทีมสำคัญอย่างอินโดนีเซียที่เป็นรองแชมป์จากสนามแรกและฟิลิปปินส์อันดับสามที่พร้อมจะท้าชิงตำแหน่งกับเรานะครับสำหรับผลการแข่งขันในเกมนี้ในเซตแรกนั้นเริ่มต้นเซตต้องยอมรับว่าทางฝั่งของเวียดนามนั้นพวกเขาเล่นได้อย่างน่ากลัวไม่ค่อยมีความผิดพลาดส่วนทีมชาติไทยของเรานั้นทำเสียเองบ่อยทำให้เวียดนามออกนำไทยไปก่อนถึงห้าคะแนนนะครับจากนั้นไทยพยายามแก้เกมทำคะแนนไล่เบียดมาจนถึงในช่วงปลายเซตไล่ตีเสมอเป็น สิบเก้าต่อสิบเก้า และกลับมาพลิกนำ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด จากนั้นเวียดนามก็เริ่มกดดันนะครับมีความผิดพลาดให้เห็นทำให้ไทยขึ้นเซตพอยต์ก่อนและปิดเซตไปได้ที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เข้าสู่เซตที่สองครับไทยยังรักษาการเล่นได้ดีกว่าเวียดนามออกนำเวียดนามไปก่อนถึงห้าแต้มและในช่วงกลางเซตเวียดนามเริ่มดีขึ้นไล่เบียดขึ้นมาไทยเราบอลแรกยังทำได้ไม่ดีทำให้บอลสองเล่นได้ค่อนข้างลำบากแล้วเวียดนามจังหวะบอลเร็วของพวกเขาแล้วก็การบล็อกนั้นทำได้ดีนะครับทำให้ไล่มาเสมอที่ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด แต่ว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยของเราทำได้ดีกว่าสามารถปิดเซตไปที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตที่สามครับเราเริ่มต้นได้ดีทำคะแนนออกนำเวียดนามไปก่อนในเซตนี้ต้องชื่นชมผู้เล่นไทยของเรารวมไปถึงทีมงานด้วยนะครับในการวางแผนการเล่นที่ทำให้เวียดนามเล่นได้อย่างลำบากและทางด้านนภาเดชนี่เรียกว่าสร้างความลำบากให้กับผู้เล่นเวียดนามเป็นอย่างมากตบแต่ละทีตบเป็นลงเป็นแต้มไทยเรานำเวียดนามจนถึงช่วงปลายเซตทางฝั่งเวียดนามพยายามขอเวลานอกแก้เกมเพื่อที่จะยื้อเซตนี้ให้ได้แต่ว่าสุดท้ายก็ต้านทานความดุดันของไทยไม่ได้นะครับทำให้ไทยเอาชนะไปที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เอาชนะทีมชาติเวียดนามไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับภายหลังจบเกมนี้แอดได้ไปรวบรวมความคิดเห็นของชาวเวียดนามมาฝากจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มของชาวเวียดนามเดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเขาจะว่ากันอย่างไรบ้างคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนนั้นเขาบอกว่าดูแล้วมันน่าเบื่อไม่มีความกระตือรือร้นหรือการแก้เกมพยายามเอาชนะมันต่อไปและพยายามให้โชคดีเปลี่ยนใช้โค้ชต่างชาติไอ้นี่มันดูงี่เง่าสิ้นดี ชาวเวียดนามคนถัดมาเขาบอกว่าไม่เป็นไรการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้จะช่วยให้เราสะสมประสบการณ์ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับหมู่บ้าน ความคิดเห็นคนถัดมาเขาก็บอกว่าแพ้เพราะทักษะต่ำกว่าขั้นที่หนึ่งมีความผิดพลาดบอลจังหวะสองช้าทำให้เป็นการเปิดช่องให้คู่แข่งบล็อกได้และป้องกันแนวหลังไม่ดีเท่าที่ควรไม่ต้องพูดถึงความเครียดทางจิตใจที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งส่วนชาวเวียดนามคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่ายุบทีมชายหาเงินไปลงทุนกับทีมหญิงถัดมาครับชนะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจแพ้เป็นเรื่องที่คาดเดาได้หาโค้ชต่างชาติด่วนความคิดเห็นคนถัดมาครับวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิงต่างก็พ่ายแพ้ให้กับประเทศไทยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าส่วนคนถัดมาคนนี้เขาบอกว่าในเซตแรกเรานำห่าง ห้าถึงหก แต้มแต่เราก็ยังพ่ายแพ้จากนั้นทุกอย่างมันก็หายไปมันน่าหงุดหงิดหดหู่ใจจริงๆต่อมาครับก็บอกว่าความจริงก็คือเราไม่มีคุณสมบัติเพียงพอเมื่อเทียบกับประเทศไทย คนต่อมาเขาบอกว่าเป็นเพียงเงาของประเทศไทยตลอดไป ถัดมาครับหลังจากที่แพ้ศูนย์ต่อสามเซตจอทีวีก็แตกไปหลายจอแฟนบอลโห่ได้ทั้งสนามสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามควรเปลี่ยนผู้นำของสหพันธ์และหัวหน้าโค้ชด้วย ส่วนชาวเวียดนามคนถัดมาเขาก็บอกว่าการชนะเป็นเรื่องแปลกการแพ้เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องจริง ถัดมาตอนนี้ไทยเบื่อเวียดนามแล้วเพราะพวกเขาชนะบ่อยเกินไป ความคิดเห็นต่อมาไม่มีอะไรแตกต่างไปจากสนามแรกสไตล์การเล่นที่ไร้วิญญาณเหมือนเดิมเทคนิคการตีบอลสามเมตรเหมือนเดิมเปลี่ยนโค้ชบางทีเวียดนามอาจจะชนะจากเมนนี้ครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมันก็ยากที่จะเอาชนะไทยได้คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าพูดตามตรงการจะเอาชนะไทยนั้นค่อนข้างเหนื่อยในวันนี้เวียดนามพ่ายแพ้อย่างเป็นทางการคู่แข่งเสิร์ฟบอลอย่างเฉียบขาดส่วนผู้เล่นเวียดนามก็ดูช้าเหมือนกับห่านไม่มีใครสามารถรับบอลได้เลยต่อมาบอกว่าการหายไปของซีทูวันดุยและการไม่เรียกตัวกวกดุยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นเรื่องจริงที่โค้ชไม่สามารถเอาชนะวิธีการเล่นของประเทศไทยได้ถ้าสะกดชื่อผู้เล่นเวียดนามผิดก็ขออภัยด้วยนะครับต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยแข็งแกร่งมากเราชนะเขาไม่ได้แล้วทุกคนไม่ต้องวิจารณ์เขาแล้ว คนถัดมาบอกว่าดูร่างกายของผู้เล่นไทยแล้วทั้งหนาและแข็งแกร่งมากความคิดเห็นต่อมาแพ้ก็ถูกแล้วถ้าอยากชนะก็เปลี่ยนโค้ชด่วนเรียกผู้เล่นเก่งๆเข้าทีมนี่ทีมระดับเขตผู้เล่นอย่างวันดุกเดือไข่อ่อนเกินกว่าจะเรียกติดทีมแบบนี้จะชนะได้อย่างไรมันคือโรคร้ายของวอลเลย์บอลเวียดนามต่อมาครับในเซตที่หนึ่งมีช่วงเวลาที่เวียดนามนำประเทศไทยหกคะแนนแต่เวียดนามก็แพ้ประเทศไทย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ไม่รู้จะพูดอะไรอีกต่อไปความคิดเห็นถัดมาครับน่าจะชนะในเซตที่หนึ่งได้แต่แพ้เพราะเราเสิร์ฟเสียและบอลแรกไม่ดีประเทศไทยเลยชนะได้อย่างง่ายดายแม้ว่าผู้เล่นของเราจะไม่ได้แย่ไปกว่าผู้เล่นของไทยมากนักก็ตามจากคอมเมนต์นี้ครับชาวเวียดนามคนถัดมาเขาก็เสริมว่าจิตใจอ่อนแอแพ้ท้ายเซตตลอดอีกคนเขาเสริมว่าสภาพจิตใจและความมั่นใจของทีมชาติเวียดนามนั้นในนัดนี้ย่ำแย่ ความคิดเห็นคนถัดมา เวียดนามเป็นแบบนั้นโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในจิตวิญญาณหรือสไตล์การเล่นเป็นที่แน่ชัดว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะไทยได้แม้แต่ครั้งเดียวก้าวแรกทำได้ไม่ดี จิตใจไม่มั่นคง ขาดสมาธิไม่เต็มใจที่จะรับบอล และการลุกที่ไม่ยืดหยุ่น ต่อมาครับ ไทยร่วมมือกันพลิกสถานการณ์ เวียดนามต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้ คนถัดมาบอกว่าแพ้ไทยในแง่ของเทคนิค แพ้ไทยในแง่ของสปิริตในการแข่งขัน โดยรวมแพ้ไทยทั้งด้านกลยุทธ์และยุทธวิธี ต่อมาครับ ผู้เล่นไม่มีจิตวิญญาณในเกม และกลัวจนตัวสั่นเมื่อต้องเจอกับไทย แล้วจะชนะได้อย่างไร ส่วนชาวเวียดนามคนถัดมาบอกว่า ไทยมีผู้เล่นหมายเลขเก้าที่โดดเด่นมาก และเวียดนามขาดตัวเซตอย่างดินวันดุย ดังนั้นการแพ้จึงเป็นเรื่องถูกต้องแล้ว ต่อมาครับ หากทีมวอลเลย์บอลชายเวียดนามเล่นแบบนี้ก็คงจะเอาชนะไทยไม่ได้ ส่วนคนถัดมาเขาบอกว่า ฉันรู้สึกเสียใจแทนพวกคุณที่พยายามแล้ว แต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายของพวกคุณนั้นมันยังอ่อนแอ และพวกคุณก็ต้องอดทน พยายามต่อไปนะเด็กๆ ถัดมาบอกว่าเด็กๆก็พยายามมาก แต่ไทยเข้มแข็งกว่า พยายามทำให้ดีที่สุดในอีกสองนัดข้างหน้า เช่นเดียวกับคนถัดมาครับเขาบอกว่าอ่อนแอก็แพ้ไป พยายามสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ต้านไม่ได้ ไทยแลนด์แข็งแกร่งเกินไป สู้เต็มที่ในอีกสองนัดที่เหลือคอมเมนต์ถัดมาครับ ไทยเล่นดีแต่เวียดนามมีสภาพร่างกายอ่อนแอ และแพ้ พยายามให้ดีที่สุดสำหรับนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมา ระดับของผู้เล่นของเราไม่ได้แตกต่างไปจากผู้เล่นไทยมากนัก แต่บางทีเราอาจจะแพ้ในเรื่องของกลยุทธ์ ฝ่ายตรงข้ามคาดเดาการตบเบาๆได้อย่างง่ายดาย และแน่นอนว่าบอลแรกและบอลสองที่อ่อนแอ เราก็แพ้ไป ส่วนอีกคนนั้นเขาบอกว่าแพ้ให้กับประเทศไทยเป็นเรื่องปกติต่อมาครับ เราเล่นได้แค่นี้แหละ แน่นอนว่าแพ้ทีมที่แข็งแกร่งมันก็เลี่ยงไม่ได้ นัดนี้ไม่ดีเท่ากับนัดที่เจอไทยในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา วันนี้พวกเขาเล่นได้ดีมากขึ้น แต่ไทยแข็งแกร่งในทุกตำแหน่งในสนาม ดูความแข็งแกร่งทางกายภาพของพวกเขาสิ พวกเขาคือช้างศึกตัวจริง พวกเขาตัวใหญ่และแข็งแกร่ง ลูกตบอันทรงพลังของพวกเขานั้นรวดเร็วมากจนคุณไม่อาจโต้ตอบได้ ฉันขอให้พวกเด็กๆพรุ่งนี้เมื่อต้องแข่งขันกับทีมเจ้าบ้าน พยายามให้หนักขึ้นและใช้ประโยชน์จากทุกการเสิร์ฟ ถัดมาครับ ประเทศไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แพ้ก็ไม่เป็นไร พยายามให้เต็มที่ ฤดูกาลหน้าเอาใหม่ จากคอมเมนต์นี้ครับ คนต่อมาเขาเสริมว่า ไทยมีระดับและยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจ้างโค้ชชาวต่างชาติด้วย ส่วนอีกคนเขามาเสริมเมนต์นี้ว่า นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นเชื้อสายแอฟริกันสองคนที่ทั้งเก่งและใหญ่กว่าทีมชาติเวียดนามอีกด้วย แล้วคอมเมนต์สุดท้ายเขาก็บอกว่า ส่วนสูงเราไม่เลวเลย แท็กติกของโค้ชอ่อนมาก อ่านเกมช้า หาทางบุกไม่เจอ บล็อกหรือสกัดกั้นการบุกของทีมชาติไทยไม่ได้เลย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับที่เข้ามาพูดถึงผลการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะครับข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกัน ดูจบแล้วก็อย่าลืมค่ามาม่าค่าปลากระป๋องให้กับแอดมินด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ